เราวิ่งตามถนนไทรน้อยมานะครับ วิ่งเข้ามาเสร็จจนมาเจอ ซุ้มทางเข้าที่ดินนะครับจะเป็นซุ้มชื่อว่าองค์การบริหารส่วนตำบล คลองขวางนะครับให้เราเลี้ยวเข้าไปเลยครับ เลี้ยวเข้าไปในนี้ครับ แล้วก็วิ่งตามถนนเข้าไปนะครับ ถนนที่วิ่งเข้าซอยมานี้ก็จะ วิ่งเลาะคลองนะครับด้านข้าง วิ่งมา สักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างทางก็จะมีโกดังมีบ้านคน ตลอดทางนะครับ จากถนนไทรน้อยนะครับเข้ามาน่าจะประมาณ 400-500 เมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปจน เจอทางเข้าที่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับเราวิ่งมา จนถึงบ้านสีฟ้านี่นะครับ บ้านขวามือนะครับสีฟ้านะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ทางเข้าจะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้นะครับ ขับเข้ามาประมาณ20 เมตรนะครับก็จะเจอรั้วสีครีมนี่นะครับตรงนี้จะเป็น โรงหล่อนะครับ เราขับตรงเข้าไปเลยครับ บ้านเกียรติภูมินะครับ จะอยู่ซ้ายมือครับ ถนนทางเข้านี้ จะถูกจัดเอาไว้ กว้าง 6 เมตรนะครับ นี่นะครับ เขตรั้วก็คือขอบถนนนะครับ แต่ว่าจะมีต้นไม้ขึ้นนะครับ ถ้าเราเข้ามาอยู่นะครับ เราสามารถ แจ้งบอกได้นะครับ บอก เจ้าของบ้านนะครับว่า เราต้องเข้าออกนะครับ เขาก็จะ สามารถคุยกันได้นะครับ เรื่องตัดกิ่งไม้ออกอย่างนี้นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ซึ่งยกให้เป็น เป็นภาระจำยอมนะครับ จะถูกกันเอาไว้นะครับ 6 เมตรครับถนน มีเอกสารระบุชัดเจนครับ ที่ของเราจะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ที่ปักเสาไว้นะครับ